เห็นไหมครับ เนี่ยมันก็มีขึ้นน้ำไม่เห็นอะ สำหรับหมายนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหมายหนึ่ง ที่ผมได้มา ทดสอบตกปลา มีที่จอดรถ มีร่ม ให้เราได้นั่งพักตกปลาพักผ่อนกัน สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกคนนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการตกปลาหมายธรรมชาติ ทริปนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และก็พี่ๆน้าๆมาอยู่กันที่คลองพระยาบรรลือนะครับสำหรับทริปนี้ เรามาตกปลาคลองกัน หลังจากที่เราไปตะลุยพวกหมายเขื่อนหมายแม่น้ำกันมาแล้ว ทริปนี้ผมก็เลยจะพามาตกเป็นหมายคลองนะครับ หมายที่นี่เป็น หมายใหม่ที่ผมไม่เคยมาลองเลยนะครับสำหรับคลองนี้ เป็นคลองพระยาบรรลืออีกฝั่งหนึ่งจากหมายก่อนๆที่ผมไปลงอีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วผมก็ได้มาลงฝั่งนี้ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ลงเบ็ดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วแหละสำหรับหมายนี้นะครับ ไม่เคยมาลองเลย ก็เดี๋ยวทริปนี้ก็เลยจะมาเปิดหมายใหม่ให้พี่ๆน้าๆ ที่กำลังมองหาหมายตกปลาหมายคลองธรรมชาติแถว ใกล้ๆกรุงเทพนนท์ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวทริปนี้ เราจะมาทดสอบมาเทสหมายให้นานาได้ชมกัน ว่าคลองจุดนี้และหมายนี้จะมีปลาอะไร ให้เราได้มานั่งตกพักผ่อนกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าจุดนี้ก็จะมีร่มให้เราได้นั่งพักกัน ก็จะเป็น ร่มไม้ใหญ่พอสมควรแล้วก็สามารถจอดรถ ริมคลองได้สำหรับจุดนี้นะครับ ผมก็เลยเลือก จุดนี้ จะเหมาะหน่อยสำหรับ ท่านใดที่มีรถยนต์รถใหญ่ ที่หาที่จอดไม่ได้ตามริมคลองนะครับ ก็เดี๋ยวจุดนี้ก็เลยจะเหมาะหน่อย โอเคครับ ก็เดี๋ยวก่อนไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะ มีปลาให้ท่านผู้ชมได้รับชมหรือเปล่า แต่ตอนนี้เราก็มีหมายสวยๆให้น้าๆที่ กำลังมองหาหมายอยู่ ได้มาตกกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปลุยกัน น้ำก็ไหลไม่แรงนะครับคลองนี้น้ำไหลเอื่อยๆ อันนี้ผมใช้ตะกั่วอยู่ที่ ยี่สิบ กรัม ถือว่าไหลไหลไม่แรงนะครับ แต่เหมือนน้ำมันลงนะครับเนี่ย เพราะว่าดูจาก รอยที่น้ำมันลงไปก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบ เซนอยู่อะ มีปลาขึ้นน้ำไม่เห็นนะครับสำหรับหมายนี้ เพราะว่ามีปลาขึ้น หลายๆจุดอยู่นะครับ ก็ขึ้นละแวกเบ็ดเรา <laughs> ที่เราตีลงไปนะก็ยัง ยังไม่มีปลาเข้ามากินนะตอนนี้ลงเบ็ดกันเสร็จเป็นหมดละ ไม่รู้ว่ามันจะ คุ้นเคยเหยื่อเลยหรือเปล่านะครับ เหมือนมันมีแต่เหมือนปลากระแยงมันมาลุมกินเหยื่อตอนนี้ น้ำมันไม่ลึกนะครับจุดเนี้ย เหมือนมีเป็นพวกปลากระแยง ตอนนี้เราก็ลงไปหลายไม้แล้วนะก็ยังเงียบๆนะครับ มีแค่พวกปลาขยงนะเข้ามากิน พวกปลาอื่นๆไม่เข้ามากินเลยมีแต่ขยงตัวเล็กๆอะครับ ที่มันเข้ามาลุมกินเหยื่อเรา ไม่รู้ว่าจุดนี้จะมีแค่ปลาขยงหรือเปล่านะ ข้างล่างผมก็ปล่อยไปหมดละ เราก็ยังย้ำๆไปเรื่อยครับ มันอาจจะเป็นเพราะน้ำมันไหลไหลเบาหรือเปล่าหรือเขาไม่ไม่ปล่อยน้ำมาหรือเปล่านะครับปลาพวกปลาใหญ่ๆมันเลยไม่เข้า ย้ำไปเรื่อยๆครับก็เดี๋ยวฉีดหัวเชื้อเพิ่ม ย้ำไปลองเรียกกลิ่นดู นี่ก็ใช้ตะขอเบอร์เล็กอยู่นะครับ เป็นเบอร์ ศูนย์จุดแปด เนี่ย แล้วก็จะมีน่าจะเป็นพวกปลาสวายหรือเปล่านะ เป็นลูกปลาสวายเล็กๆที่ขึ้นอยู่ แต่น่าไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะ คันที่สองตรงกลางครับ กินเบาๆใจนะ แต่มันมีปลาพวกปลาขึ้นน้ำไม่เห็นอยู่นะ แต่หลักๆอ่ะน่าจะเป็นพวกปลาขยงขึ้นมาเล่นน้ำกินเบามากเลยนะ ตอนนี้ก็ยังแห้วอยู่นะครับ ยังไม่มีปลาเข้ามากินเหยื่อเราเลยนะครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดไปสักระยะหนึ่งแล้วแหละ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะน้ำมันไม่ไหลหรือน้ำมันไม่เดินหรืออะไรก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ คือย้ำไปเรื่อยๆแล้ว แต่ก็มีตัวขึ้นมาให้เห็นอยู่ ระยะห่างๆ แต่มันแบบแปลกๆว่า มีแต่ขยงนะครับ เข้ามากินนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร เราก็ลองตีไล่เช็คระยะกันเหมือนเดิม ก็ตีลองตีลงตรงกลาง ตีลงตรง ฝั่งเราบ้างตรงตลิ่ง ก็ตีชิดเข้ามาใกล้เข้ามาหน่อยก็ลองตีไล่ดูก่อน แต่ยังพอมีโอกาสให้เราลุ้นอยู่ แต่ก็ถามว่าปลาขยงเนี่ยเข้ามากินไม่เข้ามากินเยอะมากนะสำหรับหมายนี้ปลาขยง ก็ยังไม่เจอปลาอื่นๆเนาะ แต่ก็มีขึ้นให้เห็นนะ มีขึ้นตัวให้เห็นอยู่ว่า ว่ามันยังพอมีปลาให้เราได้ลุ้นอยู่ แต่ก็ต้องรอดูกันไปต่อว่าทริปนี้เราจะรอดแห้วหรือเปล่านะสำหรับหมายนี้ เนี่ยมันก็มีปลาพวกปลาอะไรเข้ามาตอดอยู่นะ มันก็ยังมีปลาเข้ามาตอดอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นปลาอะไร ผมว่าน่าจะเป็นปลาขยงมากกว่าที่เข้ามารุมกินเหยื่อ เพราะว่ามันเป็นลำไง ยังไม่มีปลาอื่นเลย มีปลาขึ้นน้ำนะครับทุกคน ตอนนี้ปลามันก็มีขึ้นน้ำให้เห็นอยู่เรื่อยๆ แต่ผมก็ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะ มันไม่กินเหยื่อเรา อะไรนะครับ เนี่ยมันก็มีขึ้นน้ำไม่เห็นอะ แต่มันมันไม่เจอเหยื่อเราแน่เลยผมว่า อุ้ย เฮ้ยทุกคนปลาตัวแรกของเรามาแล้วครับ โอ้โห อย่างน้อยครับปลาตัวแรกก็มาให้เราเห็นละ นี่เลยครับปลากระมังนะครับปลากระมังคลองพญาบันลือ ไซส์กระติดนิด โอ้โหกว่าจะได้มานะทุกคน ปลาตัวแรกของเรา เดี๋ยวก็ปล่อยเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้เขาไปเหมือนเดิม แต่เราก็ได้รู้แล้วว่าที่นี่ยังยังมีปลากินอยู่ ไป ยังไม่ตาย อุ้ยพอแล้วพอแล้วโอ้หย่อนแล้ว หย่อนแล้ว โดนโดนไหมทีเนี้ย เฮ้ยอยู่นะทุกคนอยู่นะครับ น่าจะเป็นปลากระมังอีกแล้วมั้งเนี่ย ปลากระมังหรือปลาอะไรครับ เฮ้ยอยู่นะตัวนี้ โอ้โหอย่าบอกนะว่าปลาขยง จะเกินไปแล้วนะ โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าลูกปลากดหรือเปล่า เนี่ย นะครับ เอ้ยมันเป็นขยงทุกคนเป็นขยงขยงตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นะ เนี่ยครับเป็นปลาขยงนะครับขยงตัวใหญ่เลยแหละ ตัวที่สองของเรานะครับแต่มันก็กินมาหลายตัวแล้วแหละปลาขยงอันนี้ก็เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดกว่าที่ที่ที่กินมาในหมายนี้นะ นะครับ คันคันที่สองคันที่สองตรงกลางเอาแล้วนะเนี่ย เห็นแล้ว ไม่รู้ปลาอะไรนะ กินเบาๆนะทุกคน วัดสวนเลย โอ้โห อะไรครับเนี่ยไอ้บอกว่าเป็นปลาขยงอีกเนี่ย เนี่ย กินท้องป่องเลย เนี่ย ยังเป็นปลาขยงนะครับเนี่ยปลาขยงนี่ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่นะปลาขยงนี่เนี่ย กินท้องป่องเลย เอาละครับผมคลิปนี้ก็มาถึงช่วงท้ายกันแล้วก็สำหรับหมายนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหมายหนึ่ง ที่ผมได้มา ทดสอบตกปลามาเทสดูว่า สามารถตกปลาได้นะครับแล้วก็ มีที่จอดรถ มีร่ม ให้เราได้นั่งพักตกปลาพักผ่อนกัน แต่เรื่องปลาจะกินเหยื่อเรามันก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ และก็ ตัวปลาที่มันจะเข้ามากินแค่นั้นเองเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าวันที่ผมมาวันนี้คือน้ำมันไม่ดีหรือเปล่าเพราะว่าน้ำมันไม่ไม่ไม่ไหลแรงมากนะครับมันน้ำมันไม่เดินมันก็เลยทำให้ปลาไม่กินเหยื่อหรือเปล่าโอเคครับสำหรับทริปนี้ก็ไม่มีปลาตัวใหญ่ๆหรือพวกปลาอื่นๆให้เราได้ชมกันแต่ก็มีหมายสวยๆนะครับ ให้น้าๆที่อยากจะมาตกกัน ที่น้าที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็ลองลองมาลองมาตกดู เพราะว่ามันน่าจะตกได้ตลอดทั้งคลองอะครับสำหรับคลองนี้สำหรับคลิปนี้ก็คงจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะนะ ที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปผมจะไปที่ไหนก็เดี๋ยว ก็มาตามลุ้นกัน ตามชมกันว่า คลิปต่อไปจะไปเป็นหมายแบบไหน จะได้ปลาหรือเปล่าหรือจะแห้วแบบนี้โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ